ไปวาง
เข้ามาได้ไม่ได้ห้ามครับเข้ามาเลย
เอาแล้วว่าลุงเขาใส่อะไรอะรู้ไหมน่ะ
พี่ไม่มาบ่
หืม
พี่อำไม่มาบ่
อ้ำได้ เอาไทยเราก็มีคนซื้ออ้ำเด้อ
พี่อำบ่มา
พี่อ๋ำ
อ๋อเอาหันกล้องไปทางป้าจันสิสวยขึ้นเห็นไหมเนี่ยไอ้นี่อะไรเขากวางบอก
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องใส่เนี่ยลุงก็ใส่สีแดง
อ๋อเราเราโดนสวมเขาตลอดเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นประเด็นนะ
ผ้าดีว่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ by แอดมินหนูนาค่ะ ช่องกกอกสเตชันเป็นช่องของอาจารย์ธัญรัตน์นะคะ มารับชมนักข่าวจะเข้าไปถามลุงพลในบ้านนะคะลุงกำลังทำสวนผักอยู่ค่ะ
อย่าไปถามมากเลยอย่าไปถามมากเลย
ขออนุญาตให้ตอนจัดสวนเลย
ได้ครับถ่ายได้ครับได้เลยครับ
ได้เลย
เอาอย่างนี้ไหมถ้าหนูจะ
น้องนักข่าวขออนุญาตถ่ายตอนลุงจัดสวน
แล้วหนูก็ไม่เข้าไปนะ หนูจะอยู่ตรงนี้
ได้ครับได้
น่ารักจัง
ไม่ไม่เดี๋ยวหนูไอ้นี่เอาไปวาง
เข้ามาได้ไม่ได้ห้ามครับเข้ามาเลย
เอาแล้วว่าลุงเขาใส่อะไรอะรู้ไหมน่ะ
คริสต์มาสอ่ะ
จัดคริสต์มาส ใส่คริสต์มาส
ใส่เขา
มันเป็น ไอ้เขาเอิญยังนะ
ฟังเลยครับ
แก้เคล็ดแก้เคล็ดแก้ยังบ่นี่
ไม่ได้แก้เคล็ดครับผมก็ทำรามประผมก็ต้องก็ต้องแยกส่วน
สวยงามสวยงามเที่ยวสวยงาม
พี่บอสเอาขาให้พี่นะไม่ลุงก็อยู่ตรงนี้แหละ
ลุงใส่
พี่อำไม่มาบ่
หืม
พี่อำไม่มาบ่
อ้ำได้ เอาไทยเราก็มีคนซื้ออ้ำเด้อ
พี่อำบ่มา
พี่อ๋
อ๋อพี่อ้ำเพิ่นขับรถผ่านไปบ่ตา
ไทยรัฐคนซื้อบุญเยอะนะ
ต้นฮักก
สี่คนโน่น
สำนักข่าว
บุญนิ่มบุญชูบุญรัตน์บุญอะไรอีก
มาถ่ายทำลุงนะครับผม
แต่ข่อยบ่บุญเด้อข่อย
เที่ยวเจ้าไหนมิแต่เที่ยวมิแต่ย
พี่กิติไปทำข่าวที่ไหน
พี่ติอยู่บุรีรัมย์ค่ะมื้อนี้
อ๋อทำอยู่บุรีรัมย์บ่
ไปช่วยไอ้เอ่อหมู่บ้านอะไรนะครอบครัวผูกคอตายที่โคราช
ำเขาขึ้นอย่างหนักหนากระโดดกระโดด
นะ
เขาขึ้นอย่างเขาคือผูกข้อตาย
เอาเขาก็เครียดเนาะ
โดนไล่
โอ้ยเครียดอย่างก็เครียดอย่างก็จะผูกข้อตายท้อ
เอาข่อยสิถามข่อยสิถามเราเด้ออ่ายูทูบเบอร์เด้อลุงพลเด้อลุงพลมือนี้เป็นแนวใดแน่ค่ะ
มันตัน
หลังจากไปไปบ้านพอมาแล้วก็มีเรื่องต่างๆ เนาะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็นี่เห็นนะพี่ผมไม่ได้คิดอะไรมากมาย
อืม
เมื่อวานก็ไปวันคล้ายวันพ่อ
ค่ะอ๋อ
พ่อได้กับพาพ่อไปทานข้าว
ค่ะ
แม่ไปทานข้าวก็ไม่ได้คุยอะไรให้แกฟังนะ
ท่านได้ให้พรอะไรไหมแบบ เกี่ยวกับ
ก็ให้พรเหมือนเดิมพ่อแม่ก็พูดคำเดิมๆเนี่ย
จ้ะอืมแคล้วคลาดให้มีแต่เรื่องดีๆ อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
อืมอืม ไม่ถามก็ไม่ได้หนูจะถามเรื่องคดีแล้วนะ
ถามเลยครับ
เราพอเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้มีมีทนายเข้ามาสุดท้ายเขาก็ไม่ดูให้ เมื่อวานพอลุงพลได้พูดออกไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะหมายถึงว่าทางทนายเขาติดต่ออะไรมาไหม
ก็ตอนแรกผมก็อย่างที่ท่านพูดแหละ ผมโทรศัพท์คุยกับท่านแล้วตอนแรก
ค่ะ
ผมก็ไม่กล้าที่จะเอาชื่อท่านไปออกสื่อเนาะ
อืม
เพราะเราก็กลัวท่านแต่ว่าเราถือวิสาสะไปเอาชื่อท่านออกสื่อโดยไม่ขออนุญาตนี้
อืม
ก็ตามนั้นแหละครับก็ตามที่ท่านพูดนั่นแหละ
จ้ะ อืมคือก็เหมือนกับว่าพอเป็นทนายท่านเราก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังอะเนาะลุงพลเนาะ
ก็
เลยเหมือนกันเรามัดระมัดระวังมากขึ้น
ใช่ครับ ผมก็พยายามที่จะไม่ไม่พูดอะไร ถ้า ถ้าทนายท่านไม่อนุญาตผมก็ไม่ไม่พูด
จ้ะอืม
ก็ต้องให้เกียรติท่าน
อืม
แต่ท่านพูดเมื่อวานก็ มันก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะผมฟังท่านอยู่เมื่อวาน
ค่ะ
ฟังเสร็จผมก็ออกมาคุยกับยูทูบเบอร์
ค่ะ ความเอ่อเจตนาในการคุยกับพี่ๆยูทูบเบอร์เมื่อวานเนี่ยมันเป็นยังไงคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนได้ดูอาจจะดูครบเลย แต่ว่าบางคนอาจจะดูส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยกับ YouTube ก็แค่บอกว่า เอ่อที่แรกก็เข้าใจว่าที่เราคุยกับท่านน่ะ
อืม
ผมก็รอแค่เวลาท่านจะให้ผมเข้าพบเมื่อไหร่ไง
อืม
เพราะท่านทำงานของท่านอยู่ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เขาทำคดีอยู่
ค่ะ
ครับท่านออกมาพูดแบบนี้ก็ผมก็ไม่ว่าอะไรครับ
อืม
ท่านคงไม่ทำแล้วแหละ
อันอันนี้คือคิดจริง ๆ หรือว่าเรายังพอมีความหวังอยู่คะลุงพล
คงจะคงจะต้อง อ่า เป็นเล่าปีมั้ง
อืมอืม
มีปริศนาอีกแล้ว
ปริศนาอีกแล้ว คงจะต้องเป็นเล่าปีเล่าปีนี่หมายถึงทนายคนใหม่บอกค่ะ
ไม่ผมนี่แหละ ผมเป็นเล่าปีผมเป็นเล่าปี
อืม
กล้องเขาเนี่ยเก็บไว้
ก็ถามแล้วที่เที่ยวถ้าจะถามถามต่อเลย
ค่ะ
ยกมานี่มา
โอเค
เดือดร้อนเอา
อ่า
จ้า จ้าเมียจ้าจ้าแทนจ้า
เออเออแล้วแล้วตอนนี้มีหลังจากพอเป็นแบบนี้มีทนายคนใหม่มาเข้ามาคุยอะไรบ้างหรือยังคะ
ก็มีทนายทนายอะไรที่เข้ามาหาเราตอนนั้นทนายอะไร
มาจากสุรินทร์เลย
เป็นด็อกเตอร์อะไรน่ะด็อกเตอร์อะไรนี่น่ะมาจากสุรินทร์ ครับ แล้วก็
ลุงพอเถอะลุงพูดอะไรผิดเพี้ยนไปเรายิ่งพูดไม่เป็นอยู่
อืม
พอผิดไปเขาก็ว่าเราผิด
อ่ะพอครับ
ลุงก็ปลูกต้นไม้ไปนั่นแหละ
ก็
อืม
พอเถอะพี่เขี้ยว เราทำอะไรไม่เคยถูกอยู่แล้ว ถึงเราเป็นแบบเนี้ยเราพูดอะไร
อืม
เราคิดว่าเราพูดดี มันก็ผิดอยู่ดีอะ
ลุงก็อยากพูดบ้างให้ลุงพูดบ้างเถอะ
เพราะเราเป็นภาษามันบ้าง พูดไปไง ไม่เป็นไรหรอกเราพูดมาเยอะแล้ว
อืมอ่ะลุงท้อท้อไหมท้อไหมพอแบบพอเจอจนโหขึ้นศาลแล้วเนี่ย
อ่ะต่อเลย ไม่ครับก็ทำตามกระบวนการ
อืม
จริงๆฟังว่ามา
ค่ะ
แต่ก็ตรงนั้น
อืม
ครับ
ทำไมทำไม
เฮ้ยจับถุงจับถุง
ทำไมเราถึงแบบหาท่านนายหรือคนที่มาช่วยมันดูมันลำบากจังล่ะคะคุณลุง
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะทำไมมันหายากลำบาก
เอาเอาใส่ดิตั้งมาเลย
เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตตรงนั้นอะเราก็ไม่รู้หรอก
เออตรงที่ผมขุด
อ่ะป้าป้าแตนมาเข้าตรงนี้
เอาออกเลยค่ะไม่พอแล้ว
อ๋อให้ลุงมันอยากพูด
นี่
สงสารลุงนะคะสงสารเราเถอะ
บ้าง
นะ
อืม
เราเจอมาเยอะแล้วอ่ะ กว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้
แล้วอะไร
อืม
สำไปสำมาพอจุกก็หาว่าร้องไห้
ต่อพี่
ก็หาว่าอะไรอีก
อืม
พอเถอะ
อืม
ให้เราไปสู้กันในศาลนั่นแหละ
มันก็มีจริง ๆอ่ะมันก็มีหลายคนที่เชียร์ลุงนะ หลายคนอ่ะคือมันก็เลี่ยงไม่ได้เนาะ
มันก็มีมันก็มีอย่างนั้นแหละ
คุณลุงเนาะแบบว่าบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบ ลุงอยากจะบอกเขายังไงเพราะหนูก็เคยถามลุงแล้วว่า คนที่เชียร์เราเขาก็มีนะ คนที่ให้กำลังใจว่า
ใช่เลย
เออลุงสู้ๆนะเดี๋ยวก็จะต้องมีคนมาช่วยเราแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่มีบางคนไม่ชอบเราเนาะลุงเนาะ
อืม ครับ
สำหรับคนที่ชอบเราเราลุงอยากจะบอกเขาว่ายังไง เชียร์เราให้กำลังใจเรามาตลอดอะไรเงี้ย
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่คนไทยที่อยากเห็นความยุติธรรม
อืม
นะครับ แล้วก็ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เห็นต่าง ที่เขาให้ข้อคิดต่างๆมาทำให้เราได้เห็นว่า เออ
ป้าแตนคุยหน่อยไหม
ไม่คุยอ่ะ
ทำไมอ่ะ เอาหันกล้องไปทางป้าแตนสิ
มาก็เห็นแต่หัวร้าน
สวยขึ้นเห็นไหมเนี่ย
มาก็เห็นแต่หัวร้าน
ไอ้นี่อะไรเขากวางบอก
ใช่ค่ะโดนสวม
ทำไมต้องใส่เนี่ยลุงก็ใส่สีแดง
อ๋อเราเราโดนสวมเขาตลอดแล้วเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันเป็นประเด็นนะ
ฮาดีว่ะ
เอออย่างนี้ไม่ได้นะ
รวมทั้งร้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รวมทั้งร้าน แอดมินก็ซื้อมาแล้วก็เอาให้ป้า
อ๋อ
ฮาเลย
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ไม่เราจะได้รู้ว่า อย่าให้ใครสวมเขาเราอีกนะ
อ๋อ เออ
เราก็เลยสวมเองซะเลย
สวมเองเลย
สวมให้ตัวเองว่ะ
ก็เลยเที่ยวแค่นั้นแหละ